สวัสดีครับ <laughs> มากันอีกหนึ่งสูตรสำหรับ เลขเด่น3ตัวบนนั่นเองนะครับผม3ตัวท้ายของวันที่1นั่นเอง ก็เป็นสูตร A4 นะ <laughs> ไม่รู้ว่าเบื่อกันหรือยังนะครับ เบื่อไม่เบื่อก็ลองมาดูกันหน่อยนะครับวิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับ สำหรับคนใหม่ด้วยนะครับ นี่เลย ให้ใช้หลักร้อยของวันที่1ของวันนั้นบวก กับหลักหมื่น ได้เท่าไหร่นะครับ ให้นำมาบวก กับหลักร้อยอีกครั้งหนึ่ง เมื่อได้ผลลัพธ์แล้ว ให้นำผลลัพธ์มาวางเป็นตัวหลักตัวแรกนี่ แล้วก็นับเพิ่มแต้ม จากตัวหลักไป1แต้ม1ตัว ก็จะได้ตัวเด่นทั้งหมด2ตัว เป็นแนวทางในงวดถัดไป โอเคนะ มาดูกันเลยตัวเลข7บวก6ได้กับอะไรครับ ได้เท่ากับ13 13เป็นเลข2หลักใช่ไหมก็เอา3ตัวหลังแค่ตัวเดียว3นำมาบวกกับ7อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้เท่ากับ10นั่นเอง10เป็นเลข2หลัก ก็นำ0ตัวท้ายมาตัวเดียว0นับเพิ่มแต้มก็ได้1ก็จะได้0กับ1นำไปเป็นแนวทางในงวดถัดไป งวดถัดไปออกอะไร นี่เลย3ตัวท้ายของวันหนึ่งออก6 0 9เลขอะไรเข้าครับ นี่เลข0ที่เข้านะครับนี่แล้วเข้า หลักไหนเข้าหลัก10เขียนไม่กลม <laughs> วงไม่กลมครับ <laughs> นี่ เข้าหลัก10มาดูกันต่อวันนี้ก็คำนวณได้6บวก2เท่ากับอะไรครับได้เท่ากับ8 8ให้นำมาบวกกับ6อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้เท่ากับ14 14ไปเลข2หลัก ก็เอาตัวหลัง มาแค่ตัวเดียวคือเลข4 4นับเพิ่มแต้มก็ได้5ก็ได้4กับ5นำไปเป็นตัวเด่นในงวดถัดไป งวดถัดไปออกอะไร นี่เลย3ตัวท้ายของหนึ่งออก4 5 9เลขอะไรเข้า <laughs> รู้สึกว่าจะเข้าทั้งสองหลักใช่ไหมนี่เลย4เข้าหลัก ร้อย5 5 เข้าหลัก10เป็นไงครับผม2ตัว มา2หลักเลย มาดูกันนี้กันบ้าง4บวก9ได้เท่ากับ13 13ไปเลข2หลักใช่ไหมก็เอา3ตัวหลังมาแค่ตัวเดียวนำมาบวกกับ4อีกครั้งหนึ่ง3บวก4ก็ได้เท่ากับ7 7นับเพิ่มแต้มก็ได้8ก็ได้7กับ8นี่ นำไปเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปงวดถัดไปออกอะไร นี่เลย3ตัวท้ายของวันนึงออก7 3 7เนี่ยครับผมเลข7เข้านั่นเอง นี่เห็นนิ้วก้อยหน่อยนึงบางคนบอกไม่เห็นนิ้วก้อยในคลิปที่ผ่านมา <laughs> ยังไม่ได้ตัดเล็บนะครับเนี่ยยังอยู่นะ <laughs> นี่7ก็เข้าหลักร้อย แล้วก็เข้าหลักหน่วยด้วย ตัวเดียวมา2หลักเลยนะครับผมนี่ มาดูกันต่อ7บวก4ได้กับอะไรครับ ได้เท่ากับ11 11เป็นเลข2หลักใช่ไหม ก็เอา1ตัวหลังมาแค่ตัวเดียว1มาบวกกับ7อีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ8ได้8กับ9นี่8ก็นับเพิ่มแต้มใช่ไหมก็เป็น9ก็ได้8กับ9นี่แหละเอาไปเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปงวดถัดไปออกอะไร มาดูกัน นี่เลย3ตัวท้ายของมันออก8 2 5เลขอะไรเข้า เลข8นั่นเองที่เข้านี่ เลข8เข้านะ <laughs> เข้าหลักไหน เข้าหลักร้อย ดูกันต่อ8บวก1ได้เท่ากับอะไรครับเท่ากับ9 9นำมาบวกกับ8ก็ได้เท่ากับ17 17ไปเลข2หลัก ก็เอาตัวหลังคือเลข7มาแค่ตัวเดียว7นับเพิ่มแต้มก็ได้8 7กับ8นี่แหละครับให้นำไปเป็นตัวเด่นในงวดถัดไป งวดถัดไปออกอะไร3ตัวท้ายของเลข1ออก8 1 6เลขอะไรเข้า เลข8นั่นเองที่เข้า <laughs> เข้าหลักไหนเข้าหลักร้อยนี่เห็นไหมครับ วันนี้ก็8บวก7ได้เท่ากับอะไรครับ ได้เท่ากับ15 15ไปเลข2หลักใช่ไหมก็เอาตัวหลังแค่ตัวเดียวคือเลข5 5นำมาบวกกับ8อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้เท่ากับ 13 13ก็เอา3ตัวหลังแค่ตัวเดียวเพราะว่าเป็นเลข2หลักเหมือนกันนะก็เอา3มา3นะเพิ่มแต้มก็ได้4ก็จะได้3กับ4นี่ ให้นำไปเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปคืองวดวันที่1เดือน7นั่นเองนะครับผมนี่ว่า2ตัวเนี้ย มันจะมาไหม มันจะมาหรือเปล่านะครับเนี่ย <laughs> ก็อยากจะบอกว่าที่ผ่านมานะครับ เป็นแค่สถิตินะที่เข้าเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่าการคำนวณ ของนักคำนวณนะครับผมก็จะใช้ สถิติที่ผ่านมาเป็นแนวทางในการคำนวณนั่นเองเพื่อจะได้ ตัวเด่น นำไปเป็นแนวทางในงวดถัดไปนั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าคำนวณมาให้แล้วมันจะ อยากให้เข้าใจว่าสูตร ผมรู้ว่าสูตรใครๆก็แล้วแต่ ไม่สามารถที่จะเข้าได้ต่อเนื่องตลอดไปนะครับ ก็ต้องมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผม หรือว่าบางครั้งก็สูตรนั้นก็อาจจะแตกหรือว่าใช้ไม่ได้เลยนะครับผมก็เราก็ หาวิธีคำนวณใหม่ใช้หลักใหม่แต่ว่าวิธีคิด หรือว่าวิธีคำนวณเนี่ย ใช้แบบเดิมได้ โอเคนะครับสำหรับท่านที่ต้องการติดตามผมไปที่เฟซนะ <laughs> นี่เลยเฟซผมนะผม ตามนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เพื่อนอาจจะเต็มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ขอเป็นเพื่อนไปแล้วนะผมบอกว่าเพื่อนเต็ม เราก็ นี่เลยขอมาทาง ชื่อกลุ่มเฟซ แมวเก้าชีวิตแทน โดย search หาตรงแว่นขยายด้านบนของเฟซเรานั่นเองนะครับ ก็ลองพิมพ์ว่าแมวเก้าชีวิตก็จะขึ้นนะครับกลุ่มแมวเก้าชีวิต ต้องมีสมาชิกมากกว่า 4,000 คนขึ้นไปนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ 4,800 4,900 แล้วล่ะ นะครับ มากกว่านั้นไม่ เป็นไรแต่เกิดน้อยกว่านั้นนะ คือของปลอมนะ แล้วก็เฟซผมเนี่ย ถ้าเกิดว่า พูดถึงกับสมาชิกที่เข้ามาในกลุ่มแล้ว ผมจะไม่ขอเป็นเพื่อน เข้าไปในกลุ่มนะครับ คนที่ขอเข้ามาเป็นเพื่อน ท่านในกลุ่มนะคือเฟซปลอมนะเพราะว่าเฟซปลอมเนี่ย มีสมาชิกแล้วก็แฝงตัวอยู่ในกลุ่มผมนั่นเอง <laughs> สังเกตหน่อยถ้าว่าใครขอมาเป็นเพื่อนเนี่ย ตัวหลังเนี่ยสังเกตเลย จะต้องเป็น W ไม่ใช่ตัว L ตัว L นั่นคือของปลอมแน่นอนนะครับ <laughs> โอเคนะผมขอท่านนะผมรวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ